วันนี้น้องอามก็จะไปหาพ่อนานกับแม่โอที่เชียงรายนะครับผม ไปแบบเซอร์ไพรส์นะครับ ไปแบบไม่บอกล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแลกันนะครับว่าพ่อกับแม่จะรู้สึกพันพรือมั่งนะครับ ไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็ถึงดอนเมืองแล้วนะครับผม เดี๋ยวนั่งเครื่องบินอีกลำหนึ่งนะครับผม ไปลงจังหวัดเชียงรายนะครับ อยากจะรู้จังว่าแกตื่นเต้นไหมนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะพี่นะ รอลุ้นนะครับ เราก็ไปแบบเซอร์ไพรส์นะครับ อยากรู้จังว่าความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ จะรู้สึกแบบไหนลูกไปเซอร์ไพรส์นะครับ ขึ้นเครื่องเสร็จแล้วก็รัดเข็มขัดให้แน่นนะครับผม พี่มิกรัดเข็มขัดเป็นไหม ยำเม็ดนะ รัดพันนั้น รัดให้ดีๆ ที หมุนหัวเข้ามาตา เออ อันนี้ น้อยไม่ใช่แล้ว ลำบากจริง หยัดนั่งเครื่องมากี่หนแล้วน้อย รัดเป็นไหม เออ อันนี้ ใช่ ทุกคน ทุกคนแลนี่ นายมิกเรานั่งโหกบนเครื่องบิน <laughs> ไม่ใช่รู้ตัวที นี่ครับผม เมืองเชียงรายนะครับ สวยงามมากครับ อากาศดีมากๆ เลยครับผม นะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็ได้แค่ลงจอดที่สนามบินจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ อยากจะรู้จังว่าพ่อกับแม่ ผมกับพี่มิกไปเซอร์ไพรส์นี่ แกจะรู้สึกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพี่ๆ ทุกคนรอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางกันมาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ผมกับพี่มิกนอนแอบอยู่หลังเก็บนะครับผม ตอนนี้พ่อกับแม่ยังไม่รู้ทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแลนะครับว่าหน้าตาแกเป็นแบบไหน ว่าลูกบ่าวสองคนนี้มาเซอร์ไพรส์นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะแลว่าแกดีใจหรือว่าแบบไหนนะครับ รอลุ้นไปพร้อมกันครับผม
ไม่กี่อย่างนี่ไหม
ตัดหญ้าเลย ดูดิ
วันที่ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
สวัสดีครับพี่บ่าว พี่บ่าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สงสารแกมากๆ เลยครับผม พอเห็นแกร้องถึงนะครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ มาเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่จนจบนะครับ น้องอามก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม